สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับสาวจันปารีตามเคยเด้อค่ะมื้อนี้พามากินตำบักหุ่ง มีตำบักหุ่งแล้วก็ เนี่ย ไฮไลท์ของเราก็คือ ปลาวัน <laughs> ปลาวันนะคะ เพราะว่ามันบ่แม่นปลาทูถ้าปลาทูมันจะไม่สองตัว อันนี้ มีตัวเดียวก็เรียกปลาวันหางขาดอีกต่างหาก มีผักนะ แค่นี้ล่ะ พี่น้อง เออ เส้นข้าวปุ้นคอยเอ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวคอยเด้อคอยไปเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวกัน เนี่ยค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวกินก็เส้นก๋วยเตี๋ยวมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวแลงบ่แม่นข้าวแลงดอกก็คือว่า อาหารแลง คนอีสานชอบกินอาหารแลงอืมกินข้าวแลงนะ คนอีสานกินข้าวแลงมา ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้อง หืม ไม่เอา มา แซ่บๆอืม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเลยด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จันปารีส <laughs> ปารีสอืมมา หัวหอมหอมแขก แซ่บ ตำบักหุ่งกับแซ่บเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยจวดจาดแห้งขนาดเลย ถือกับหอมแขกนะเข้ากันคัก น้ำมูกน้ำหูน้ำตาออกเด้อพี่น้อง ยิ่งกว่าวาซาบิอีกนะ อืม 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 ออกหูออกตา อาหารแลง โตใหญ่เลยอืม ใหญ่ส่ำหนาเลย <laughs> มาแซ่บๆแซ่บอีหลีเด้บ่ได้เว้าตัวเด้นี่ อืม กะหล่ำ อืม อืม มะเขือ เขือกรอบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิเอาขนมเส้นข่อยใส่อยู่นี่ ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้อง อืม อันนี้อ่อน บางเทื่อมันก็มีลูก มันก็มีหน่วยแก่เด้พี่น้อง ไอ้มะเขือนั่นก็ได้ มันแล้วแต่ มันผสมกันมา ครับ เป็นหยังจึงกินผู้เดียวแม่นบ่ เพราะว่าอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็กินผู้เดียวตัวเนาะ แซ่บผู้เดียว อืม เผ็ดอยู่พี่น้อง คิดว่ามันบ่เผ็ดแล้วบักพริก ลองเบิ่งซะติ ส่วง <laughs> อืม ข้าวแลง คำใหญ่ๆ มา แซ่บๆ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องก็บ่ได้เว้าตัวเด้ เนื้อแน่นแฮงปลาทู ทอดเราไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ น้ำยาปลาแม่พี่น้อง แซ่บปานหยัง มื้อนี้เป็นเด็กเส้น แซ่บ แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายจันโอ้ยแซ่บอีหลี <laughs> หืม ยำถือบักนาวพี่น้อง กินบักนาวไปซีนหนึ่ง ส้ม มันส้ม <laughs> อืม ไป ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอจบคลิปก่อน เดี๋ยวคอยสิกินให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสิยาว ขอบคุณหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้จันปารีสนำเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย